ก็จะทำให้ตัวนี้ครับสะดวกสบายในการใช้งานนะครับสำหรับคนที่เป็นนักดนตรีหรือว่า ดี เจ นะครับ สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับ วันนี้ครับผมอยู่กับลำโพงครับของแบรนด์ Turbosound นะครับ ซึ่งวันนี้ครับจะเป็นรุ่น iP12B นะครับสำหรับ iP12B นะครับก็จะตามชื่อเลยนะครับ เป็นดอกลำโพงขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ เป็น แอมป์ Class D กำลังขับ หนึ่งพัน วัตต์ครับ โดยจะแยกขับลำโพงซับนะครับ หกร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีแอมป์นะครับอีก สองร้อย วัตต์ สองข้างนะครับ ที่จะสามารถครับแยกขับลำโพง Mid High เพิ่มเติมได้อีกครับ ตัวนี้ครับก็จะรองรับบลูทูธนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันครับ ก็คือสามารถเปิดเพลงสตรีมมิ่งผ่านบลูทูธนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า Turbo Control นะครับใน iPhone หรือว่า iPad นะครับก็จะทำให้ตัวนี้ครับสะดวกสบายในการใช้งานนะครับสำหรับคนที่เป็นนักดนตรีหรือว่า ดี เจ นะครับที่ไปใช้งานใน Live Performance อะไรอย่างเงี้ยครับจะสะดวกมากเลยครับแล้วก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีด้วยนะครับมาดูกันที่ส่วนของลำโพงนะครับลำโพงนะครับก็จะมีสีดำด้านนะครับด้านหน้าครับเป็นตะแกรงเหล็กลายรังผึ้งนะครับเคลือบสีดำนะครับด้านข้างครับมีที่จับไว้สำหรับยกเคลื่อนย้ายได้สะดวกเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ด้านบนครับจะมีรูสำหรับเสียบเสาขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับไว้เสียบเสาเพิ่มลำโพงต่อด้านบนได้อีกนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นหน้าจอนะครับแสดงผลแล้วก็ปุ่มควบคุมฟังก์ชันครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะมี Input สอง Channel นะครับมี Input A กับ Input B นะครับจะเป็น Input แบบ Combo Jack นะครับสามารถเสียบสายได้ สอง แบบเลยก็คือแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็แบบ Phone นะครับในส่วนของ Output นะครับจะมี Link A กับ Link B ครับที่จะสามารถลิงก์ไปยังลำโพงอีกตัวหนึ่งได้นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น Output A กับ B ครับจะเป็นแบบ Speakon นะครับซึ่งตรงนี้ครับสามารถนำสาย Speakon เนี่ยมาเสียบตรงนี้ครับเพื่อเอากำลังไปขยายลำโพงที่เป็น Passive ได้นะครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของหน้าจอแสดงผลแล้วก็ปุ่มควบคุมฟังก์ชันนะครับปุ่มแรกครับเป็นปุ่ม Process นะครับกดเข้าไปนะครับจะมีให้เลือกนะครับเป็นโหมด Input อี คิว แล้วก็ Position นะครับโดยโหมดเนี่ยครับเมื่อเรากดเข้าไปนะครับสามารถเลือกโหมดเป็น Preset อี คิว ในการใช้งานได้ครับจะมี Music Live Speech แล้วก็ Club นะครับในส่วนของหน้าจอ Input นี้นะครับก็จะเป็นค่าความดังของ Channel ต่างๆนะครับโดยมี Channel A B แล้วก็ Bluetooth นะครับส่วน Mono ครับจะเลือกเปิดหรือปิดไว้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ อี คิว นี่ก็จะสามารถเลือกปรับ อี คิว ได้ สาม band นะครับก็จะมี Bass Mid แล้วก็ Treble นะครับก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็หมุนปรับ อี คิว ได้เลยนะครับส่วน Position เนี่ยจะเป็นรูปแบบการวางของลำโพงนะครับเราก็สามารถเลือกได้เหมือนกันครับจะเป็น Corner Wall หรือว่า Floor ก็ได้นะครับต่อไปเป็นปุ่ม Setup นะครับอันแรกครับก็จะเป็น Bluetooth ครับเราสามารถเลือกจับคู่บลูทูธกับอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือ iPhone iPad นะครับแล้วก็มี Link Speaker ครับไว้สำหรับลิงก์ไปลำโพงอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนของซับนะครับจะมี การปรับเลเวลนะครับ crossover นี่ก็จะเป็นการตัดแบ่งย่านความถี่นะครับ แล้วก็ phase ครับสามารถกลับ phase ได้ด้วยครับ Setup ก็จะเป็นการ setup การใช้งานต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสว่างหน้าจอนะครับ หรือความเข้มของหน้าจอนะครับ ก็สามารถปรับได้เลยครับ แล้วก็ในหน้าจอนี้นะครับจะมี Factory Reset ด้วยนะครับ ก็คือจะสามารถคืนค่าโรงงานแบบเหมือนที่ซื้อมาตอนแรกได้เลยนะครับ ในส่วนของ Info ครับก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะเป็นการบอกชื่อรุ่นบอกโมเดลแล้วก็เฟิร์มแวร์นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจลำโพง Subwoofer iP12B ตัวนี้นะครับ อยากให้มาลองฟังตัวจริงกันที่ร้านนะครับ โดยเข้ามาทดลองเสียงได้ครับที่ร้าน Audiocity นะครับสาขา ซี ดี ซี ครับหรือที่ออฟฟิศซอยสายไหม แปดสิบห้า นะครับ ถ้าหากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ audiocity dot co dot th ได้ครับ สุดท้ายนี้ครับ ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ